วันนี้ต้นกล้ามาเที่ยว บ้านหุ่นเหล็กครับ อยุธยา นี่จะเป็นพวก หุ่น Transformer ของเด็กๆนะครับ แล้วก็จะมีไดโนเสาร์นะครับ ผ่านประจำครับแต่ไม่ค่อยได้แวะ ออกสมาร์ทไทม์ เป็นบ้านหุ่นเหล็ก ก็จะมีไดโนเสาร์ด้วยนะครับ น้องๆผ่านอยุธยาก็แวะมาเที่ยวได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าข้างในกัน
ได้
ต้นกล้าสวัสดีครับยัง
สวัสดีครับก่อน
วันนี้ต้นกล้ามาบ้านหุ่นเหล็กใช่ไหมครับ
แม่ดึงให้มาโหแล้ว ATM ใส่มาลูก
นี่เราก็จะเข้าไปข้างในแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถนนเส้น ไปทางเหนือนะครับ ก็อยู่ตรง ริมถนนเลย นี่ครับ นี่ครับทางเข้านี่โอ้โห สวัสดีครับยัง นี่ครับพิพิธภัณฑ์หุ่นเหล็ก บ้านหุ่นเหล็กครับ เราจะเข้ากันแล้วนะครับนี่ดู ทางเข้านี่
เสียค่าเข้าล่ะ หมอเสียค่าเข้าเหรอแม่
อุ้ย โอเค
เข้าไหม เยี่ย200 5
ซื้อตั๋วกันครับ แค่ ใจเย็นใจเย็น ก็ซื้อตั๋วเข้านะครับ ผู้ใหญ่60 บาทเด็ก30 บาทนะครับน้องๆครับ
นี่ ATM ของใครไม่รู้ว่า
นี้เราเข้ามาทางนี้ก่อนนะครับโอ้ นี่จะเป็น บ้านหุ่นเหล็กนะครับ นี่ ตัวดังในการ์ตูนเลย ต้นกล้านี่เลย ต้นกล้าไปดูทางนู้นอยู่นะครับ นี่ครับ ต้นกล้า โอ้โหต้นกล้าชอบมากเลยครับ มานี่เลยครับโอ้โห ตัวนี้ชื่อว่าอะไรครับ บับเบิ้ลบีเหรอ โอ้บับเบิ้ลบีร่างหนึ่งนะครับน้องๆนี่ ร่างที่หนึ่งครับบับเบิ้ลบี ตรงนี้มีเยอะแยะเลยนี่มีมอไซค์ด้วยมอไซค์มี โกสไรเดอร์ด้วยโอ้โห ขึ้นไหมขึ้นไหม ขับมอไซค์เลยขึ้นไปเลย กล้าขึ้น ขึ้นได้ไหมครับ โกสไรเดอร์ด้วยโอ้โหนี่ครับมอไซค์ สนามเด็กเล่นด้วยเหรอ มาดูหุ่นเหล็กก่อน ต้องกล้าพาเที่ยวหุ่นเหล็กนะครับวันนี้ นี่ นี่พวกสไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมนเปล่า นี่ The Hulk เปล่า ใช่ The Hulk ไหม ใช่ The Hulk ไหมเนี่ย นี่ใช่ The Hulk ไหมครับ นี่ข้างในมีอะไรอีกนะนี่หุ่น จะเป็นหุ่น ทั้งนั้นเลยนะครับน้องๆนี่ หุ่นเหล็ก นี่ข้างใน ไม่ต้องกล้าไปไหนแล้วนะต้องกล้าจะไปเล่น ข้างในอยู่เลยนะครับ ต้องกล้าไปเล่น ลัคกี้จัมป์ก่อนนะครับนี่ กระโดดเลยกระโดดพี่เขาเลยกระโดดพี่เขาเลยอ่ะน่ะพี่เขากระโดดยังไงครับ กระโดดตามพี่เขาเลย <laughs> นี่กระโดดแล้วโอ้ มีความสุข ไปข้างบนต่อนะครับ ไหนต่อครับโอ้ ไหนต่อครับไปไหนต่อครับ โอ้มีมดยักษ์ด้วยนะครับน้องๆมีปลากัดด้วยปลากัดเห็นปลากัดปะ
ไดโนเสาร์อยู่ฝั่งโน้นไปดูป่ะ
ข้างบนก็มีตู้โทรศัพท์ด้วยนะ เฮ้ยอะไรนะ มดอะไรอ่ะ มีไก่ด้วยตรงนี้ก่อน ข้างในจะเป็น หุ่นทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับ Ghost Rider ด้วย โอ้นี่ โอ้มีของเล่นเยอะแยะเลย เอาแล้วเอาแล้วเจอของเล่นอีกแล้วนะครับ โอ้โหมีลัมโบกินี่ด้วยขนาดนี้นะ ขนาดนี้ครับ ขนาดนี้ครับพี่
ตอนตามหัวเหล็กเนี่ย
ขนาดนี้ครับ ขนาดนี้โอ้โหมีแต่ของโปรดนะครับ ต้องการจะ
เอาไปเดินตัวนี้นะ
ต้องการได้
ซ้ำเปล่าซ้ำไหม
ในก็อดซิลล่ามันหนึ่งตัวแล้วนะครับ จ่ายตังค์พี่เขา
ไหนจะเอาตัวไหน
จ่ายตังค์พี่เขาเลย จ่ายตังค์ยังไหนตังค์อยู่ไหนอะ ตังค์ไปจ่ายพี่เขาเร็ว
พอถามถึงตังค์แล้วทำเป็นเกาหัวไม่รู้มันชี้เลย
ขอบคุณครับไปยัง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับโอเค
สแกนได้เลยครับ
ต่อไปข้างในต่อเลย โอเคจะไปข้างในต่อเลยครับมีข้างในต่อไปเดินต่อครับ
ถุงไม่เอาใช่ไหมถุงก็คือลุงก็ได้มา ไปแล้วเดี๋ยวเอาไปทิ้ง
โอเคครับ <laughs> แมวถุงนะครับ ขอบคุณครับโอเคครับต้องกลับไปเที่ยวข้างในต่อนะครับ โอ้โห ก็มี อะไรนะครับนี่มีเยอะแยะเลยเนี่ย โอ้มีสระน้ำพูลวิลล่าด้วย ว้าวโอ้โหโอ้โห มีสระน้ำพูลวิลล่าด้วยนะครับนี่
ที่ สามารถว่ายน้ำได้ด้วย
ใช่ใช่นี่นี่
ว่ายน้ำได้
นี่นี่นี่เห็นไหมมีพูลวิลล่าด้วยเห็นไหมเนี่ย โอ้โหพ่อบอกให้มาไม่มานี่นี่นี่
อะไรเนี่ย
โอ้ยปลาอะไรเนาะ โอ้ยปลาอะไรนะ ก็มีตัวอะไรเนี่ย พ่อไม่รู้จัก นี่นี่ก็จะมี อะไรบ้างครับนี่
โอ้โห
บับเบิ้ลบีป่ะบับเบิ้ลบีป่ะตรงนู้นน่ะ บับเบิ้ลบีเปล่า ก็เห็นบับเบิ้ลบีนอนนะครับ
แกะแปลง
ก็จะมีนี่ครับโอ้ ตัวดังในการ์ตูน ในภาพยนตร์เยอะแยะเลยครับน้องๆ โอ้ยมีจระเข้ด้วยเหรอ โอ้ยระวังมันกัดแขนเรานะ
ไอ้หมพัง
โอ้โห เฮ้ย เอาก้ามือแย่จระเข้นะครับ มีอะไรครับ โอ้ตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำพูล่านะครับ
โอ้ไม่กระโดด
ผมก็ร้อนด้วยเหรอโอ้โห สวยนะครับเนี่ย
เดี๋ยวนี้แม่หน่อยแม่เข้าน้ำก่อน
ก็จะมีแจ็คสเปโร่นะครับ มีอวตารนะครับน้องๆ โอ้มีเต่านินจาด้วยนะครับ ต้องการถ่ายรูปกับเต่านินจาก่อน โอ้โห โอ้โห โอ้โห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  อันนี้ก็จะเข้าข้างในต่อนะครับ นี่ครับ ไอรอนแมนก็มีนะครับน้องๆนี่ จะเป็น โอ้โหนั่งไหม นั่งไหม ที่นั่งของพระราชา นี่โอ้โห ข้างในนั้นนะครับ
เล็กอ่ะ
อันนี้จะเป็น ข้างในของพิพิธภัณฑ์ หุ่นเหล็กนะครับเป็นบ้านหุ่นเหล็กนะครับ ปากก้ามายืนนี่แล้ว ใหญ่ไหมนี่ นี่ออปติมัสไทม์นี่ตัวนี้ใหญ่มากเลย นี่โอ้ อะไร หอยเฟลเหรอนี่หอยเฟลนะครับ นี่ไงใหญ่ๆเนี่ยเข้าไปดูดิ โอ้นี่ภาคแรกเลยครับ กล้าขึ้นไปเลย นี่ ออโตบอท ออปติมัสไทม์ มาข้างนอกกันเร็ว ออกมาข้างนอกกันแล้วนะครับ มันก็จะเป็น ไดโนเสาร์นะครับน้องๆจะมีหุ่น ก็จะเป็นทีเล็กนะครับโอ้โหทีเล็ก โอ้โหห้ามจับนะครับอันตรายนะครับห้ามขึ้นโต๊ะ มีทีเล็ก2ตัว มาทางนี้ต่อเลย มีตรงนี้ต่อครับมีตรงนี้ต่อ ตรงนู้นต่อเลยตรงนู้นต่อ มีอะไรบ้างตรงนี้นะ มีอะไรบ้างนะ บอกเพื่อนแล้ว โอ้ยมีอะไรบ้าง ออปติมัสไทม์ บับเบิลบี บับเบิลบีตรงนี้นะครับน้องๆนี่ ตรงนี้จะเป็นออโตบอท ออปติมัสไทม์โอ้ตรงนู้นใหญ่ ขับไปแล้วนะครับโอ้โห ตัวนี้ยังสร้างไม่เสร็จนะครับน้องๆ โอ้มีมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับ นี่เขากำลังสร้างต่ออยู่ครับน้องๆ นี่มอเตอร์ไซค์ครับ มอเตอร์ไซค์โบราณ ก็จะมีรถโบราณครับ
ขึ้นเลย
ขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นมอเตอร์ไซค์ไหมขับมอเตอร์ไซค์เลย ขับไหมหรือขึ้นตรงนี้ นี่ขึ้นคันนี้ดีกว่า ขึ้นคันนี้ดีกว่า
อันนี้ดีกว่า
คันนี้โอเคขับไปเลยโอ้โหรถบดนี่ ต้นกล้ากำลังจะขับรถบดแล้วนะครับ ขับเลยครับ ขับเลยครับ
แก้นี่เปิดได้ด้วยนะพี่แก
ขึ้นรถบดก่อน ต้นกล้าจะขับรถบดแล้วนะครับอ้าวไม่ขับ มาขับคันนี้เหรอ อ่ะ ขับเข้าไปเลยครับ แม่เปิดประตูให้แล้วนะครับ โอเคโอ้ คันนี้จะเป็นรถโอ้โห รถโบราณนะครับโอ้โหต้นกล้าขับรถแล้วนะครับ ขับรถไปไหนครับผม ขับรถไปไหนครับ หาเกียร์อยู่เหรอ ขับไปไหนครับผม ไปเชียงใหม่ใช่ไหม เชียงใหม่หรือเชียงราย โหแล้วซ้ายแล้วขวา
ลาย
เชียงรายเหรอครับ นี่ก็เขาก็กำลังประกอบชิ้นส่วนอยู่นะครับ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นใหญ่มาก ตัวนี้ของเราพี่ใหญ่ของเราตรงนี้ครับ พี่ใหญ่ของเราใช่ไหมเนี่ยเปรม พี่ใหญ่ของเราใช่ไหมเนี่ย ตัวนี้ใหญ่มากครับน้องๆนี่จะเป็นบับเบิลบีตัวใหญ่นะครับ เป็นร่างไป นี่ครับ ตัวนี้จะใหญ่ครับ อ๋อตัวนี้คือตัวร้ายนะครับน้องๆ ตัวนี้จะเป็นตัวร้าย ต้นกล้า ตัวนี้ใหญ่ไหมนี่ โอ้โห ครับบอกตัวนี้ใหญ่มากครับ นี่ตัวนี้เดี๋ยวถ่ายรูปให้มา โอ้โหโอ้โหตัวนี้ใหญ่มากครับโอ้โหนี่แผนกล้องดูนะครับ ตัวนี้จะใหญ่มากโอ้โหนี่เลย ตัวนี้ก็ใหญ่ครับน้องๆ นี่ก็จะเป็น ฟอร์ดมัสแตงป่ะครับเนี่ย คันนี้ นี่ก็ตัวลายอีกตัวหนึ่งนะครับน้องๆ โอ้วันนี้คือ เชฟโรเลตหรือเปล่าครับ
อะไรเนี่ย
ฮ่านี่ ต้องกล้าให้พี่เขาขึ้นก่อนให้พี่เขาขึ้นก่อนลูก
หัวชนนะ
ต้องกล้าขึ้นฟอร์ดมัสแตงนะครับ ไม่ใช่ฟอร์ด เชฟครับนี่รถแต่งนะครับ ต้องกล้าอยู่ไหนเอ่ยโอ้โหครับ อันนี้กำลังจะแปลงร่างเป็นบับเบิลบีนะครับ แต่เป็นสี อุ้ยไม่ใช่นะครับอันนี้จะเป็น รถที่เร็วที่สุดในโลกนะครับ ไม่ใช่ครับ คันนี้จะเป็นรถที่เร็วที่สุดในโลกนะครับ ไม่รู้ว่าตัวนี้คือแอสตันมาตินหรือเปล่าครับน้องๆ โอ้โหมีก็อดซิลล่าหุ่นยนต์ด้วยนะครับ มีอะไรครับเนี่ย โอ้มีก็อดซิลล่าด้วยครับน้องๆ โอ้มีคิงคองด้วยนะครับ คิงคอง คิงคองทางนู้นครับ คิงคองอยู่ทางนี้นะครับน้องๆ คิงคองตัวใหญ่มาก ต้องข้าก็ไปหาของเล่นต่อนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ของเล่นของฝาก แล้วก็จะเป็นทางออกโซนนี้นะครับน้องๆ นี่ครับเด็กจะชอบ
ยาว
ต้องการเลือกอะไรครับเนี่ย
นี่ก็คือหุ่นยนต์
ฮะ ดาวหุ่นยนต์เหรอ
ฟ้า
ต้องการก็จะเจอของเล่นต่อนะครับ
พี่การไม่เอาที่บ้านมีครับ
นี่จะเป็นมังกรแล้วนะครับ เป็นมังกรป่ะ อันนี้ก็จะเป็น ทางออกแล้วนะครับน้องๆ จะมี ของฝาก มันก็จะมี ของกินกาแฟนะครับ แล้วก็ออกมาทางนี้ ปึ๊บ
ตัวเท่าไหร่คะ
น้องก้าก็เลือกช็อกโกแลตเหมือนกันนะครับ นี่
อย่าจับกระจกเขาไม่เอาลูก
น้องก้าบ๊ายบายสวัสดีครับยัง
ปิกาจู
ปิกาจู
บ๊ายบายสวัสดีครับยัง
เอาตัวเดียวเหรอคะ
ข้าจะดูตรงนี้ต่อนะครับ อันนี้ชื่อว่าตัวอะไรครับ ตัวอะไรครับ
สัตว์
โปเกมอนเปล่า
นี้
โปเกมอนร่างไหนเนี่ย ร่างหนึ่งใช่ไหม ตรงนี้มีน้ำตกด้วยนะ นี่มีน้ำตกด้วย โอ้มีน้ำตกด้วย
นี่ก็คือหุ่นยนต์
มีน้ำตกด้วยครับตรงไหนน้ำตก บอกน้ำตกให้เพื่อนดูดิ น้ำตกอยู่ไหนน้ำตกอยู่ไหน อ่ะบ๊ายบายสวัสดีครับยัง
ก็อดซิลล่าหุ่นยนต์
โอเคบ๊ายบายสวัสดีครับยัง
เมื่อกี้เห็นก็อดซิลล่าหุ่นยนต์
โอเคครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
เมื่อกี้เห็นก็
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องต้นกล้าด้วยนะครับ